คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ลุยเดี่ยวผจญภัยอาเซียน 382 วัน 11 ประเทศ หากต้องการดูตั้งแต่วันที่ 1 ของการเดินทาง สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist อาเซียน 382 วัน และสามารถติดตามการเดินทางของบอลได้ที่ Facebook Page บอลพาเที่ยว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
Good morning.
Morning.
เนี่ยอรุณสวัสดิ์
อ้าวพี่ว่า
ทำอะไรอยู่เนี่ย
เป็นไงพี่อุ่นข้าวให้แล้วเดี๋ยว
พี่ตื่นได้นู่นน่ะตั้งแต่6:30นั่นแหละ
อ้าว
พี่นั่งพิมพ์งานอยู่
อ๋อก็ว่าเงียบ
แต่อีเจ้านั่นยังไม่ตื่นเลย
ๆตอนนี้ตื่นยังอ่ะ
แต่นี่ตื่นแล้วแหละพี่เสียงดัง
เอาละ
เห็นไหมพี่บอกแล้วเนี่ยมันไม่ตื่นง่ายๆหรอกถ้าปล่อยมันชิลไปเรื่อยๆนะ
Good morning.
Good morning. Good morning. <laughs> Okay. Very nice sleeping.
Yeah, very nice.
Yeah.
Yes, me too.
He just wake up actually. <laughs> He wake up because yeah, he just sleep. <laughs> Yeah.
I go to toilet.
Okay.
Sorry.
Yeah.
Amo, Amo, I go to toilet.
ยังนอนอยู่เลยอะ <laughs> บอกว่าเอ้ยเผื่อจะตื่นเช้านะไปปีนเขาตอนเช้านะจะได้ทำนู่นทำนี่กลับมาพักผ่อนนี่ยังนอนอยู่เลยแต่ปล่อยนางนะวันนี้โปรแกรมเรามีไม่มากนะครับวันนี้ก็เราจะมีปีนเขาหมวกแล้วก็ปีนเขาช่องกระจกนะฮะแล้วก็ที่เหลือก็ให้โรมันเขาพักผ่อนชาร์จพลังเพราะว่าจากนี้ลงใต้ไปก็เดี๋ยวคือไม่ใช่จากนี้ลงใต้อยู่กับบอลพาเที่ยวเนี่ยกูพาเที่ยวรัวๆทุกวันอยู่แล้วนะฮะตามสไตล์เราใช่ไหมแต่เขาคนละสไตล์แต่ว่านั่นแหละนี่คือการยืดหยุ่นของการเดินทางนะเราก็ยืดหยุ่นตามเพื่อนไปแล้วกันนะครับเรายังไงยังไงก็ได้นะเพราะเที่ยวทั่วไทยเราเที่ยวมาทั่วแล้วโอเคฮะเดี๋ยวรอนางตื่นก่อนนี่น้องกระแตอุตส่าห์ใจดีนะตื่นมาอุ่นข้าวให้นะครับก็เดี๋ยวไว้ทานข้าวกันฮะ ใช่แล้วเวลาเราไปยึดติดกับอะไรเนี่ยมันจะกลายเป็นความคาดหวังใช่ไหมล่ะแล้วมันจะทำให้เราแม่งไม่มีความสุขแล้วไอ้เหี้ยพอเราทำอะไรเราก็จะไปนึกแล้ว
ใช่ แล้วเราก็จะ แล้วคนที่เขาเคยติดตามเราเขาก็จะคนน่ะมันมีหลายแบบ
อืม
บางคนก็โอ้เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหลายอย่างไงมันมีทั้งด้านดีและก็ด้านลบ
อืม อืม อืมพี่ก็เลยเฮ้ยเราแม่งต้องเฉยๆอย่าลืมเพราะว่า ไอ้แกนของพี่อ่ะที่เป็นได้ทุกวันเนี้ยเพราะว่ายึดตอนที่ล้มเหลวที่สุดในชีวิตไงตอนนั้นทั้งติดหนี้ทั้งลำบากไม่มีอิสระ
ใช่ คือทุกคนที่เขาสนใจคือเขาสนใจในชีวิตเราที่ผ่านมาไง
อืม แล้วก็เลยว่า
คน
เฮ้ยอย่าลืมดิ แกนชีวิตของมึงก็คือว่าแค่พอใจว่ามีข้าวกินมีที่นอนแค่นี้ก็พอแล้วอย่างอื่นอย่าไปคิดมาก ที่เหลือก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่
ใช่
อืมก็ประมาณนั้นแหละ
คือพี่โชคดีกว่าคนอื่นมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ
อืมโอ้ยก็อันนี้ก็เหลือเฟือแล้วนะจริงๆนะอืม
น้อยคนมากที่ ใช่ แต่ยังคิดเลยโอ้ยอยากเที่ยวให้มันรอบอะไรเงี้ยเมื่อก่อน
อืม นั่นเรากินกันแค่นั้นเหรอสองคนเนี่ย
ซัดขนมปังไปคนละ2 ชิ้นละ
พี่จะกินเยอะมากไงเหรอคือมื้อเช้าเนี่ยพี่จะอัดเยอะมากแล้ว
กล้วย
พี่ก็จะไม่ค่อยกินอะไรละ
Even banana โรมัน do you want banana? We have even banana.
Maybe later.
เอา
I eat a lot for the first meal of the day. For the first meal, yeah, I eat a lot.
Yes.
And after that, I maybe eat only one time. So I eat only two meal a day, two time a day. Normally.
That's why you're skinny. That's why you're skinny.
This is view from where we go?
Yes, yes. On the mountain.
So it's
Enjoy.
Yeah.
รองเท้าก็มี ก็จะใส่เข้าไป
ครับก็ ตอนนี้บ่าย 3แล้วนะฮะมีข่าวร้ายจะมาแจ้งให้ทราบนะเดิมทีนะครับเราจะไปปีนเขาล้อมหมวกนะแต่ว่า ตอนบ่าย 2ที่เราจะไปนะปรากฏว่ามีสายข่าวแจ้งมาว่าเขาล้อมหมวกขึ้นไม่ได้นะฮะจะต้องขึ้นตอนเช้านะตอนบ่าย 2นี่ก็ปิดนะก็เลยใช่ไหมฮะเขาล้อมหมวกบ่าย 2ปิดเนาะปิดแค่บ่าย 2บ่ายโมงยังขึ้นได้อยู่หรือเปล่าฮะ
ไม่มั่นใจครับพี่
เนาะแต่ว่าช่วงหลังเที่ยงนี้ก็คือจะเริ่มปิดแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
นะต้องไปตั้งแต่ช่วงเช้า
ครับ
นะก็ประมาณนั้นนะครับก็เลย
ดีที่สุดครับพี่
โอเคครับวิวสวยด้วยนะก็เลยไปไปมาๆนะฮะก็เปลี่ยนแผนนะครับวันนี้ก็คือบ่าย 3นะเราเพิ่งได้ออกมานะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวอ่าวมะนาวอ่าวประจวบนะฮะอ่าวน้อยนะครับเที่ยววัดเที่ยวอะไรแถวนี้นะฮะแล้วก็จบตอนเย็นเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกกันบนเขาช่องกระจกนะดังนั้นตอนนี้ต้องพาเจ้าโรมันมาเติมพลังก่อนนะนี่ร้านกาแฟสวยๆนะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อ่าวมะนาวนะฮะ ไปอ่าวมะนาวก็ได้เลยหรือเปล่าฮะขอบคุณมากเดี๋ยวเขาล้อมหมวกปิดกี่โมงฮะ เป็นไงบ้างฮะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าวมะนาวนะฮะ เป็นอ่าวที่ได้รับการดูแลอยู่ในพื้นที่เขตของทหารนะครับ และเขาที่อยู่ด้านหลังบนไกลๆนู้นนะฮะก็คือเขาล้อมหมวกที่เราขึ้นไม่ได้วันนี้นะครับ แต่ว่าถามเจ้าหน้าที่เขาแล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับช่วงเช้าก่อนเที่ยงเนี่ยก็คือมาขึ้นได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะมีเก้าอี้นั่งเล่นนะฮะให้รับลมเย็นๆแล้วก็มีอ่าวที่ค่อนข้างจะสวยทีเดียวนะมีภูเขาล้อมซ้ายล้อมขวาเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปชมวิวมุมสูงกันนะฮะแต่ว่าเรามาดูพอหอมปากหอมคอนะครับเดี๋ยวจุดต่อไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเที่ยวไปเรื่อยๆนะฮะชมอ่าวประจวบอ่าวน้อยนะครับถ้าหากมีเวลาเดี๋ยวก็จะพาไป ที่ วัดอ่าวน้อยด้วยนะฮะเห็นเขาบอกว่าสวยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะก่อนอื่น ลุยกันต่อฮะ
2 a.m. in the car, playing our favorite song.
Yeah, can. Yeah. Can. You want? No.
Turn it up, windows down, we sing along. The summer night has just begun.
See?
The moon is bright, let's have some fun. Oh, this is everything with you right next to me. So alive, and tonight I'm thinking that I don't wanna go, wanna go. Calling sick in the morning, baby don't leave. They don't need to know we're out here, wild and free. They say we're crazy, it's too much. And yeah, we're crazy, deep in love. Oh, oh, this is everything with you right next to me. So alive, and tonight I'm thinking that I don't wanna go.
อยู่ตรงนี้มาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ ถ่ายตรงสะพานแดงเนี่ย I talk behind you, don't worry. <laughs> เราบอกว่าตรงๆนะว่าเรานินทานะ อยู่ตรงนี้มาจะชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าคือเขาได้มุมที่ธรรมดานะ แต่มุมสวยมากของเขานะ แล้วเขาคิดว่าภาพนี้เป็นภาพ perfect ของวันนี้ของเขาแล้วนะ ก็เลยไม่อยากจะขัดใจนะ แต่ก็นี่แหละฮะก็ว่ากันไปนะ ก็คือแค่ถ่ายสะพานแดงๆ แล้วก็ให้ทอดไปเห็นวิวข้างหลังนี่แหละ ก็โอเคนะ เราก็ยืดหยุ่นตามสภาพนะ อีกอย่างหนึ่งเราก็ได้เรียนรู้การถ่ายรูปจากเขาด้วยนะ ก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วนะ เพราะว่าเราก็มาได้หลายครั้งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราก็มาบ่อยแล้วที่นี่ฮะ ก็ยืดหยุ่นตามสภาพ แต่มึงจะนานเกินไปไหมเนี่ยที่เดียวชั่วโมงหนึ่งเนี่ยไม่ต้องไปที่อื่นกันแล้ววันเนี้ย โอเคฮะ ตรงนี้อ่าวประจวบนะสะพานแดง
2 a.m. in the car, playing our favorite song. Turn it up, windows down, we sing along. The summer night has just begun.
The moon is bright, let's have some fun. Oh, this is everything with you right next to me. So alive, and tonight I'm thinking that I don't wanna go. Wanna go. Calling sick in the morning, baby, don't leave. They don't need to know we're out here, wild and free. They say we're crazy, it's too much. And yeah, we're crazy, deep in love. Oh, oh, this is everything.
ครับก็ตอนนี้นะ ใกล้จะ6 โมงเย็นแล้วนะ เรามาถึงที่วัดเขาช่องกระจกนะ เดินมา 396 ขั้นนะ โอ้พอได้เหนื่อยนะ แต่ก็น้อยกว่าเขาล้อมหมวกที่จะไปพรุ่งนี้นะ แล้วก็นี่ฮะ คนที่บอกบอลว่าวันนี้ขึ้นเขาล้อมหมวกไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเขาก็จะขึ้นเหมือนกันนะเขาไปตอนบ่าย 2นะ เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้นะ ต้องมาช่วงเช้านะ นี่นะ คุณแม็กคุณแม็กนี่ <laughs> รอรอรอคุณแม็กนะ เป็นเพื่อนกันอยู่ใน Facebook นะฮะ ก็นานแล้วเนาะ นานเท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่ว่าก็สุดท้ายเนี่ยฮะบังเอิญมาเจอกันก็คือคุยไปคุยมานะเขาก็จะมาเขาล้อมหมวกพอดีนะ ก็วันเดียวกับเราแต่ว่าแฮลแฮลนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมกับคุณแม็กนะแล้วอีตาเจ้าโรมันนู่น เมื่อกี้ไปทะเลาะอยู่กับลิงนะ ลิงยักษ์เจอลิงน้อยนะ ก็ทะเลาะกันอยู่นะ ก็โอเคฮะตามมาแล้ว เดี๋ยวขอเก็บภาพบรรยากาศพระอาทิตย์ตกบนเขาช่องกระจกก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะนำภาพพระอาทิตย์ตกแล้วก็บรรยากาศวันนี้มาให้ชมนะอ่าวประจวบนะครับ แล้ว เดี๋ยวเจอกันอีกทีข้างล่าง
2 a.m. in the car playing our favorite song. Turn it up, windows down, we sing along. The summer night has just begun. The moon is bright, let's have some fun. Oh, this is everything with you right next to me. So alive, and tonight I'm thinking that I don't
ครับก็โอเคฮะเป็นไงบ้างฮะสำหรับเขาช่องกระจกนะประมาณนี้นะครับ
wanna go,
ตอนนี้เราก็ดูพระอาทิตย์ตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
wanna go.
ก็เดี๋ยวพาโรมันไปหาอะไรกินที่งานกาชาดด้านล่างนะ ช่วงนี้มีงานกาชาดด้วยนะ
Calling sick in the morning,
โอเค we go yeah to
baby, don't leave.
the market เดี๋ยวไปดูนะว่างานกาชาดเขาจะขายอะไรบ้างนะ
They don't need to know we're out here, wild and free.
They said we're crazy, it's too much. And yeah, we're crazy, deep in love. Oh, this is everything with you right next to me. So alive, and tonight I'm thinking that I don't wanna go. Oh, this is everything with you right next to me. So
ครับก็นี่นะเป็นบรรยากาศงานกาชาดจังหวัดนครปฐมนะของกินของแปลกเยอะเลยนี่องุ่นออสเตรเลียนะเม็ดเบ้อเร่อเลยนะฮะดูแล้วแบบน่ากินมากนะ ลูกชิ้นก็เยอะนะผลไม้ก็เยอะแล้วก็นี่เราได้ขนมหวานนะ นี่ฮะเป็นหม้อแกงนะครับ4 ถาด 100เอาไปฝากน้องกระแตกับเปโตนะแล้วก็บอลกับโรมันนะซื้อไปฝากเขาบ้างนะมานอนบ้านเขาฟรีๆนะครับ ของกินเยอะมากนะของซื้อของขายของที่ระลึกนะเป็นงานยิ่งใหญ่ของจังหวัดนครปฐมนะ1 ปีมีครั้งเดียว10 วันนะครับก็นี่ลูกอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าเขาบอกว่า30 ปีมีครั้งเดียวแล้วพอเป็นแล้วต้นมันตายเลยนะนี่ลูกอะไรไม่รู้ฮะ ดูดิดูดิ นี่มาจากอยุธยาเลยหรือเปล่าเนี่ย ว้ามาจากอยุธยามาบุกถึงนครปฐมนะ ไอ โรตีสายไหมฮะ อ๋อประจวบประจวบ อันนี้ประจวบใช่ไหมเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ อ๋อโอเคโอเคคัดเมื่อกี้คัดออกประจวบนะ
น้องๆหลานๆที่มาถึงแล้วยังไม่ได้
ดีดีดีเรามีคนช่วยเตือนสตินะโอ้ยของกินเยอะมากฮะหลากหลายอลังการ
ซื้อบัตร ชิงโชคล้วงไหนะครับ รางวัลในไหเยอะแยะมากมายอยู่ในไห
ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเอาเป็นว่ากลับบ้านดีกว่าอยู่นานไม่ไหวนะ
ลงตู้เย็น มอเตอร์ไซค์
น้ำย่อยในกระเพาะมันไหลออกมาทำลายล้างตัวเราเองนะแล้วเราไม่มีตังค์สนองตัณหานะเอาเป็นว่ากลับบ้านก่อนดีกว่านะอยู่นานไม่ไหวนะ
เครื่องซักผ้า หม้อหุงข้าวไฟฟ้า หม้อต้มน้ำร้อนอะไรต่างๆเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายอย่างอยู่ในไหทั้งหมดแล้ว
โอเคฮะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
นะพี่น้องอยากจะได้ก็ต้องซื้อบัตร
The trip just was no good.
อ๋อซอสนะซอส
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมตะกี้ซอสมะเขือเทศ นะ
ใช่
นี่กำลังจะทำอะไรให้เราทานฮะเนี่ย
อ่า พาสต้า อ่า เดี๋ยวนะ ชื่ออะไรอะจำชื่อไม่ได้อืมเอาโม
จำชื่อไม่ได้แล้ว
what
Some kind of pasta นะ
I don't remember exactly the name of the
The name of pasta.
this one.
Pasta su, pasta con il ragù, ragù,
ลากู
อ๋อโอเค
ragù.
เออลากูใช่ใช่ใช่ลืม
อ่าฮะ
ซอสลากู
But this for amore for two times, not just
อ่าฮะ
Yes.
for tonight. Eh?
เดี๋ยวเรากินพาสต้ากันนะฮะแล้วก็มาดูกันว่าหลังจากเสร็จแล้วเป็นยังไงนะฮะ เสร็จแล้ว โอ้
This is delicious, eh? It's okay, mo. That's it, that's it, that's it. Then you put more if we.
แต่ถือให้ไหมคะ
ไม่เป็นไร อวดอวดอวด เสร็จแล้วนะปัดสปาเกตตี้นะเดี๋ยวมาชิมกันดูนะว่าเป็นไง
I can boil.
No.
Huh? I boil it very fast you want, but it's okay เนาะ Have potato. เป็นไงพี่บอล
อร่อยดีแซ่บ
หืม
แซ่บอร่อยดี
บอกรสชาติน้องนี้
เข้มข้น แต่พี่บอกไม่ถูกนะ
มันทำขายได้ไหม
พี่ไม่รู้
ไม่รู้ว่า original เป็นยังไงใช่ไหม
เพราะว่าพี่
อันเนี้ย original
นานๆปีนึง2 ปีกินที
ต้องถามโรมันว่าเป็นยังไงโอเคไหม
Yeah, in
แต่คืออร่อยแล้วไงแต่ว่า
อร่อย
In a way here is better than in Italy. Why?
ว่า
Because in Italy, when we make this spaghetti,
2 a.m. in the car, playing our favorite song. Turn it up, windows down, we sing along. The summer night has just begun. The moon is bright, let's have some fun. Oh, this is everything with you right next to me. So alive, and tonight I'm thinking that I don't wanna go. Wanna go. Calling sick in the morning, baby.